คือตั้งแต่ได้บวก14มาเนี่ยมันคันมากจริงๆครับทุกคนมันคันยิบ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 เลยอ่ะคือบวกอื่นมันไม่คันเท่านี้นะผมก็เลยตัดสินใจซื้อวัตถุดิบนะครับซื้อธนูมาตีเองเพื่อทำเป็นวัตถุดิบในการตีบวกปลอดภัยขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ยครับทุกคนแต่ดูสภาพนะครับขนาดเอาแค่บวก6นะเราจะเอาบวก6เพื่อ2แต้มยังไม่ได้เลยนะครับทุกคน เราก็ตีกันไปนะครับ100ชิ้นเลยนะครับผมก็นั่งหวดไปครับเนี่ย ไม่ขึ้นบวก4ก็แตกบางชิ้นก็3 4 3 4 3 4 4 5 4 5 4 5อยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็แตกนะครับทุกคน เนี่ยเราก็ตีไปทั้งหมด100ชิ้นเลยนะครับจนสุดท้ายนะครับเราก็ได้ธนูมาทั้งหมดครบ96แต้มนะครับในการที่เราจะตีปลอดภัยขึ้นไปนะและสุดท้ายแล้วครับจังหวะนี้นะครับทุกคนเช็คของวัตถุดิบอะไรครบไหมแล้วเราก็ จัดไปครับกดแบบเซฟหรือแบบปลอดภัยนั่นเองซึ่งใช้ ทรัพยากร มากกว่าเดิมเยอะถึงมหาศาลเลยนะครับถ้าใครใจนิ่งก็ตีสดไปนะครับแต่เราบวก14แล้วอีกก้าวเดียวถึงฝั่งฝันเราเอาแบบปลอดภัยดีกว่านะครับชิ้นนี้และ นี่นะครับบวก15นะครับและนี่คือยอดเงินทั้งหมดที่ผมเสียไปนะครับ และถือว่ากำไรนิดหน่อยก็ยังโอเคนะครับทุกคน